สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ workpoint today นะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาชวนคุณผู้ชมไปดูหนังเรื่องหนึ่งกันนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีการปล่อย trailer ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ใครที่เป็นแฟนๆ ของน้องๆ ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด เนี่ยน่าจะได้เห็นกันไปแล้วนะคะสำหรับภาพยนตร์ที่ชื่อว่าห้าวเป้งจ๋าอย่าแกงน้องนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับทั้งสองผู้กำกับนะคะ แล้วก็ผู้อำนวยการสร้างนะคะ พี่เปิ้ล นาครและพี่เป้ นฤบดีนะคะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ ไปไปมามาทำไมถึงมาร่วมงานกับพี่เป้คะเป็นเพราะอะไรเอ่ย
เอ่อร่วมชีวิตกันตั้งแต่สมัยเรียนอยู่ที่ศิลปกรรมศาสตร์จุฬาแล้ว
อ๋อ
เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนเรียนด้วยกันนะ
คือรู้จักกันมาตั้งแต่แรก
ใช่ตั้งแต่นู่นแล้วแล้วก็จนกระทั่งเปิดบริษัทก็มาทำงานด้วยกันเขาก็เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งสาระแน
ค่ะ
รายการสาระแนจนกระทั่งเป็นหนังสาระแนห้าวเป้ง
อืม
นี่ก็คือผู้กำกับหนังสาระแนห้าวเป้งด้วย
อ๋อคนนี้คนนี้คือคนที่อยู่เบื้องหลังสาระแนที่เราเห็นหนูดูตั้งแต่เด็ก
ใช่ นั่นแหละ
สมัยก่อน
มีแต่คนด่าเปิ้ลน่ะไม่เห็นด่ามันเลยถ้าจะด่าเปิ้ลก็ต้องด่าด่าตาเป้นี่ด้วยฮะใช่ใช่เพราะเราร่วมกันฮะ
<laughs> คือ พี่เปิ้ลออกหน้า อ๋อ แผนต่างๆที่ที่อยู่สมัยก่อนที่เราเห็นเนี่ยก็คือพี่เป้มีส่วนร่วม
ครับ
เป็นตัว
พี่เปิ้ลพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลคิดพี่ทำ
ใช่ใช่ฮะอันนี้ก็แล้วแต่ตำรวจจะพิจารณาแล้วกันว่าใคร
ค่ะ เออ
ใครบงการ
โทษหนักกว่ากันใช่ฮะ
ค่ะทีนี้พอคือเชื่อว่าในยุคกอย่าเนี่ยสาระแนเป็นรายการที่เรานั่งหน้าจอรอดูสมัยก่อนเลยนะคะแล้วก็พอมาเป็นหนังห้าวเป้งเสร็จแล้วก็มาผ่านมาสิบสองปีตอนนี้ก็เป็นห้าวเป้งจ๋าอย่าแกงน้อง
อืม ฮะ ฮะ
คือแบบการเปลี่ยนแปลงของการแกล้งคนในยุคสมัยมันเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะ
ก็มันเป็นเวอร์ชัน New Normal นะมันเป็นเวอร์ชันที่เอ่อสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยการสื่อสารต่างๆวิวัฒนาการเทคโนโลยีมันแตกต่างกันมากแต่หัวใจของมันเหมือนเดิมวิธีการแกล้งกันวิธีการคิดเอาแค่การแกล้งกันน่ะทุกวันนี้มันยังเปลี่ยนเป็นคำว่าแกล้งเลย
อืม ค่ะ
แค่นั้นเองเพราะว่าโลกมันก็เปลี่ยนตามนั้นแต่วิธีคิดเนี่ยเหมือนเดิมคือ
อืม
เอ่อเราจะแกล้งใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันต้องเกิดจากความรักความเอ็นดูก่อนเราชอบเขาไหมเรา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 เลื่อมใสอะไรเขาเราหมั่นไส้อะไรน่ารักน่ารักอยากเล่นอะไรกับเขาไหมตรงนั้นนี่คือหัวใจของเราไม่ใช่ว่าเราไปแกล้งหรือไปแกล้งเขาด้วยความเกลียดชัง
อืม อืม อืม
อันนี้ก็คือหัวใจที่ที่พวกเราเราคุยกันมาตลอดใช่ฮะอันนั้นคือหัวใจที่เหมือนเดิม
ค่ะ พี่เป้ล่ะคะเป็นยังไงบ้างหลังจากที่แบบยุคสมัยเปลี่ยนไปคือสมัยก่อนถ้าหากว่าเราดูเราก็ตลกเนาะสาระแนแต่ว่าคือพอมายุคนี้เนี่ยการแกล้งกันหรือแกล้งกันเนี่ยมันอาจจะเกิด drama ได้ง่ายกว่า
คือเราก็ยังเหมือนเหมือนที่เปิ้ลพูดคือเรายังมี มีเอ่อวิธีการแบบเดิมอ่ะคือสมัยมหาลัยเราก็ชอบเล่นแบบนี้อยู่แล้ว
อืม
เราเล่นกับเพื่อนเราเล่นกับน้องเราเล่นกับคนที่อยู่ใกล้ตัวเราเพราะเรารู้
อืม สนิท
อา
นิสัยเขาดีเรารู้ว่าเฮ้ยจะทำไงถึงจะให้เห็นภาพนี้ของเขาแบบน่ารัก
อืม ฮะ
อืม
ถึงจะมีความรุนแรงไปบ้างแต่เราก็ได้เห็นในส่วนที่แบบว่าเฮ้ยถ้าถ้าภาพนี้ออกไปเขาจะเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเออเสียหรือไม่เสียน่ารักน่ารักหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เสียไหม อืม ต้องบวกต้องบวก
เรามีตรงนี้อยู่ในใจเราไม่ใช่แบบไปสาดใส่เขาแล้วแบบทำให้เขาโกรธแล้วก็เอ้ยวิ่งหนีแค่นั้นพอจบไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ค่ะ
มันมันไม่ใช่อย่างนี้
ทำให้เขาร้องไห้
อืม
อืม
แต่ออกมาเป็นบวกกับทำให้เขาร้องไห้แต่ออกทำให้เขาหัวเราะแต่ออกมาเป็นลบ
ค่ะ อืมโอ้โฮมันก็เป็นสลศิลปะที่ยากเหมือนกันที่จะ
โอ้โห ยากนะ
คือเราคิด
ทำได้
ยากนะ
ในมุมแบบนี้กันตลอดว่าถ้าทำแบบนี้เขาจะรู้สึกยังไง
ใช่
อา
ทำแบบนี้เขาจะรู้สึกยังไงถ้าถ้าถ้าเราคำนวณแล้วว่ามันทำให้เขารู้สึกแย่อย่างเงี้ยเราก็ต้องเปลี่ยนวิธีคิด
อืม ถ้าใครมาเจอเราแล้วเนี่ยจบยังไงก็ตามเนี่ยสุดท้ายเนี่ยโลกนี้มันต้องเป็นบวก
อา
โลกนี้มันต้องสว่างไสวโลกนี้ต้องมีรอยยิ้มโลกนี้ต้องมีหัวเราะมีความรู้สึกดีๆให้กัน
ค่ะ อืม
จะแขนขาดขาขาดขนาดไหนก็นะ
<chuckles> อาจจะเกินไปนิดหนึ่งนะคะ
ก็ ก็ต้องรู้สึก <laughs> จบสุดท้ายก็ต้องรู้สึกดีต่อกันนี่ฮะอันนี้คือคือเป้าหมายของเรามากกว่า
ค่ะ อาแต่อย่างภาพยนตร์เรื่องนี้ห้าวเป้งจ๋าอย่าแกงน้องเนี่ยด้วยความที่หลักๆที่ดูใน
เออ
trailer ก็มีการเดากันอะนะคะว่ามันจะเป็น
อืม
หนังที่ออกมารูปแบบยังไงอย่างเช่นเราเห็นน้องๆ
อืม
ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ก็โอเคความน่ารักสดใสของเขามีแต่ว่ามีตัวละครอื่นๆด้วยที่จะเข้ามาร่วมอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็เป็นเบอร์หนึ่งของแต่ละวงการ
ฮะ เยอะมากเยอะเยอะเพราะว่าคนที่เราเลือกมาแต่ละคนเนี่ยนะคือคือเป้เขาจะวางก่อนเขาจะวางก่อนว่าเฮ้ยเรื่องนี้เขาอยากได้อะไรคือพอเราไปรู้มาว่า
อา
บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท เนี่ยเป็นถือว่าเป็นองค์กรองค์กรหนึ่งสถาบันหนึ่งที่ค่อนข้างจะแข็งแรงแล้วมีภาพลักษณ์ที่ชัดเจนในการเป็นไอดอล
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เขากำลังคลอดกลุ่มน้องใหม่ขึ้นมาที่ชื่อว่า ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท นั่นหมายความว่าเฮ้ยเรากำลังจะได้เห็นเอ่อเด็กเจนใหม่ที่เขากำลังจะก้าวโตต่อไปเขามีธงของเขาอยู่แล้วเขาจะไปให้ถึงจุดที่เขาฝันได้เนี่ยเขาจะไปต่อได้ไหมจะไปต่อได้ยังไงเขามีการฝึกยังไงเริ่มต้นยังไงเป้เขาเลยอยากเฮ้ยเราอยากให้คนเห็นว่าว่าเอ่อการที่คนเรามันเป็นเป็นลูกออสเสร็จแล้วกว่าจะโตขึ้นมาเป็นกบเขียดอึ่งอ่างคางคกได้เนี่ยเติบโตไปบนโลกใบนี้
อืม นี่พี่เปรียบเทียบกับน้องๆ ซี จี เอ็ม อยู่ใช่ไหม
<laughs> เป็นผีเสื้อก็ได้ <laughs> เป็นดักแด้แล้วกลายเป็นผีเสื้อเนี่ยได้เนี่ยเฮ้ยมันมีขั้นตอนไปยังไงแล้วถ้าเราเป้ก็เลยตั้งโจทย์เปิ้ลมึงไปสร้างอุปสรรคให้เขาหน่อยสิ
ค่ะ ค่ะ
ไปสร้างบทเรียนนอกเหนือจากเอ่อเขาที่เขาเรียนทฤษฎีร้องเล่นเต้นทฤษฎีต่างๆแล้วเนี่ยเฮ้ยถ้าเขามาเจอบทเรียนแบบแบบแบบมึงไงเปิ้ลมึงช่วยคิดให้หน่อยสิว่าทฤษฎีที่มึงจะให้เขาเนี่ยไปไปเป็นแรงบันดาลใจให้เขาเป็นเอ่อเหมือนสร้างประสบการณ์ใหม่ให้เขามันจะยังไงเราก็มองหน้ากันแล้วก็ก็ต้องเป็นทางเรานะเว้ย
อา
ถ้างั้นกลับมาเป็นทางเราก็เลยเอาห้าวเป้งกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
อ่า
แต่ทีนี้เนี่ยคนที่จะไปเป็นบทเรียนไปเป็นคนที่จะไป inspire ให้กับเด็กๆพวกนี้ได้ ก็ต้องเป็นคนที่ที่อยู่ในอาชีพอยู่ในตำแหน่งที่เขาประสบความสำเร็จ ก็เลยเลือกแต่ละคนมาเนี่ยเบอร์หนึ่งของประเทศหมดเลย
ค่ะ อืม ค่ะ ก็มีพี่กัน กันตถาวรเนาะ
พิธีกรเบอร์หนึ่งของเมืองไทย
อ่า มีน้าเน็ก
ไม่ต้องนึกถึงใครเลยกันอรรถถาวร
ค่ะ
เอ่อคนที่อยู่ในวงการนี้เก๋าที่สุดในออฟไลน์แล้วสามารถ
สวิตช์ได้อืม
transform ตัวเองกลับมาเป็นมนุษย์ออฟออนไลน์ได้แล้วประสบความสำเร็จด้วยไอ้น้าเน็กเนี่ยแหละ
อ่า
คือคนบ้าอะไรฆ่าไม่ตายเพราะนั้นเขาคือคือคือต้นแบบที่ที่เราอยากให้น้องได้เรียนรู้
ค่ะ
แล้วก็ยังมีคนอีกประเภทหนึ่งคือ คนที่อยู่ในวงการตั้งแต่เด็กยันแก่ เอ่อฆ่าไม่ตายแจ็คแฟนฉัน
อ่า
งานไม่หายงานเต็มตั้งแต่เด็กยันแก่เลย
ค่ะ
มันทำได้ยังไง เพราะนั้นแล้วก็ยังมีถ้าพูดถึงร้องเพลง
อืม ยังโอมด้วยเนาะอืม
The Rap ไอ้ Rapper เนี่ย กวนที่ดังที่สุดในประเทศไทยพี่เปิ้ลว่าต้องเป็นกวนของเขา
อ่า
ยังโอมยังกูฟิกหรือว่าไดมอนด์พวกนี้กวนนี้ถือว่าเป็นเป็นเป็นเด็กที่เป็นน้องที่ มีความสามารถมีความคิดสร้างสรรค์คิดเองแต่งเอง
ค่ะ
ทำเองคือตัวจริงอ่ะตัวจริงของของประเทศก็รวบรวมคนเหล่านี้เข้ามา
อืม
ก็มาสร้าง แก๊งแกงนี้ให้เกิดขึ้นมาในหนังเรื่องนี้ได้
ค่ะ อย่างตอนนี้กระแสในออนไลน์เนี่ย คือถ้าเป็นแฟนคลับ ซี จี เอ็ม เขาก็จะมีการเริ่มไปดูกันแล้วว่าตอนแรกคือมันมีฉากที่หลุดออกมาก่อนเป็นน้องๆวิ่งหนีอะไรสักอย่างหนึ่งบนภูเขาที่เหมือนมีระเบิดใช่ไหมคะ
อืมอืมอืม
แล้วก็ อ่า ก็เริ่มเห็นแล้วว่ามีตัวละครอื่นๆที่เข้ามาทีเนี้ย ก็เริ่มไม่แน่ใจว่ากลุ่มของคนที่เป็นเบอร์หนึ่งเหล่านี้จะมาแกล้งน้อง หรือว่าพวกเขาก็ถูกหลอกมาแกล้งด้วย
อืม
<chuckles> คือสรุปมันเป็นยังไง
คือ มันมันเป็นแกงซ้อนแกงอ่ะ
ค่ะ
อืม
เป็นสไตล์ที่แบบพี่เปิ้ลถนัดอยู่แล้ว
แกงน้ำเดียวไม่อร่อยหรอกต้องแกงแบบว่า <laughs> เหมือนแกงโฮะอ่ะ
อ่า
<laughs> เอาหลายๆอย่างมารวมกันคาดเดาไม่ได้ว่าในแกงโฮะมันใส่อะไรไปบ้างวะ
ค่ะ
นอกจากวุ้นเส้นหน่อไม้อะไรทั้งหลายแหละแล้วมันมีอะไรบ้างมันแกงกันไปแกงกันมามัน
อืม
มันมันมันสนุกอ่ะมันเป็นนิสัยของเราอ่ะ
ค่ะ
มันเป็นกำพืชเลยดีกว่ามัน
ค่ะยังดีนะคะ <laughs>
มันเป็นสิ่งที่ มันเป็นสันดานก็ได้อะมันเป็นสิ่งที่เรา มันเป็นสิ่งที่เราทำกันมาเป็นสิบกว่าปีแล้วแล้วจู่ๆเราก็หยุดไป
อืม
เราหยุดไปในหลายปีหลายปีมากเลยนะต่างคนต่างแยกย้ายเป้เขาก็ไปกำกับหนัง
อ่า โลซีซั่น
โลซีซั่น
หนังรักอารมณ์ดี
สุขสันต์วันโสดจนประสบความสำเร็จ
อืม ค่ะ
ทำนู่นทำนี่ยังอยู่ในวงการนี้อยู่แต่ของพี่เปิ้ลอ่ะก็กลับไปทำธุรกิจ
ค่ะ
ก็แยกย้ายกันไปนานไปทำร้านอาหารไปทำ
เปิดร้านอาหารต่างๆ
marketing ทำค้าของขายของอะไร วันหนึ่งเป้กลับมาเปิ้ล มาเล่นหนังกันเถอะ
อ่า
บอกไม่เอากูไม่เล่นแล้ว <laughs> ไปมาชวนไปเล่นกับมาริโอสุขสันต์วันโสดเอ้ยสนุกดีว่ะก็เลยเกิดมาเป็นโปรเจกต์นี้ตามมา
ค่ะ ทีนี้พอเราไปแตะคนที่เป็นไอดอลเป็นคนที่มีกลุ่มฐานแฟนคลับเยอะอย่าง บี เอ็น เค หรือ ซี จี เอ็ม เองเนี่ยนะคะ แน่นอนว่ามันก็อาจจะมี
ดราม่า
ดราม่าแน่นอนปฏิเสธไม่ได้ เราเรามีความกังวลเรื่องตรงนี้ยังไงบ้างไหมคะ พี่เป้บ้างก็ได้ค่ะ
คือเราเรามองว่าอันเนี้ยเอ่อทางแฟนคลับของ ซี จี เอ็ม น่าจะได้เห็นน้องๆในมุมที่น่ารักนะ เราคิดว่านะ
อ่า
สิ่งที่เราทำอ่ะ คือเรามองมุมน้องในในด้านดีอ่ะ สิ่งที่ให้ให้พวกพี่ๆตัวเป้งทั้งหมดอ่ะไปแกล้งน้องเนี่ย มันไม่ได้ออกมาน่าเกลียดนะสำหรับน้อง
ค่ะ
แถมยังทำให้น้องแกร่งขึ้นด้วย แถมยังพวกแฟนคลับยังได้เห็นมุมน้องในแบบแตกต่างออกไปอะไรเงี้ย
ที่ไม่เคยได้เห็นเวลาที่น้องแบบอยู่ในหน้าจอหรือว่าพูดคุยกับแฟนคลับปกติใช่ไหมคะ
ใช่คิดว่าดราม่าก็ คือถ้าถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ห้ามไม่ได้เนาะ แต่จริงๆแล้วด้วยเจตนาเราคิดว่าเราเจตนาอืม
สำหรับสำหรับพี่เปิ้ลไม่กลัวนะ
อืม
ค่ะ
ไอตอนนี้เราอยู่ในสังคมดราม่าอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนในบึงบึงหนึ่งอะหนองน้ำหนองหนึ่งอะเราเราตัดสินใจที่จะลงไปใช้ชีวิตในหนองน้ำแห่งนี้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าหวังว่าจะเจอแต่พญาหงส์
อืม
เจอผีเสื้อสวยๆ เจอเอ่อนกสวยๆฮัมมิ่งเบิร์ดมาบินอยู่ในหนองน้ำนั้น ในหนองน้ำมันห้ามใครเข้ามาไม่ได้ มันก็มีแมงสาบตะขาบแมงป่อง
อ่า
ตัวเหี้ยอะไรพวกนี้มันก็จะมารวมตัวกันอยู่ในหนองน้ำเนี้ยเราห้ามเขาไม่ได้ถูกป่ะ
ค่ะ อ่า
มันเป็นหนองน้ำแห่งอิสระ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราตัดสินใจอยู่นี้แล้วเราก็ต้องยอมรับกับมันแล้วสนุกไปกับมันเอ็นดูเขาแต่สิ่งที่เราทำต่างหากว่าเราทำด้วยด้วยเจตนาอะไรเราทำด้วย attitude ยังไงทัศนะของคติของเราในการทำกับกลุ่มน้อง ซี จี เอ็ม นี้บวกหรือลบ
อืม
ถ้าเรามีทัศนคติที่เป็นบวกผลงานออกมาต่อให้ด่าขนาดไหนก็ไม่กลัวเพราะกลัวทำด้วยความรักกูทำด้วยความเอ็นดูน้องเขาเรามองเห็นจุดสวยงามของน้องเขา
อืม
หนังออกมาเรื่องนี้มีความรู้สึกภูมิใจมาก
ค่ะ
อืม
สอบถามทั้งพี่เป้แล้วก็พี่เปิ้ลนะคะ คือว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปเนาะพี่ แล้วก็วงการไม่ว่าจะเป็นวงการทีวีหรือว่าวงการสื่อเองภาพยนตร์เองก็ถูก disrupt เยอะอะค่ะ
อืม
พี่ๆผ่านจุดตรงนี้มาค่อนข้างจะระยะเวลานาน พอตอนนี้เนี่ยกลับมาร่วมงานกับคนที่อายุสิบกว่ายี่สิบต้นๆเนี่ยค่ะ เห็นอะไรบ้างคะในตัวของเด็กรุ่นใหม่ค่ะ เริ่มจากพี่เป้ก็ได้ค่ะ
แรงดีไม่มีตกเนาะ
อืม
คือเขายังสดแล้วก็ยังสนุกกับสิ่งที่จะเจออะชีวิตข้างหน้าเขาเขาอย่างหลังจากที่เจอพวกเราเจอพี่เปิ้ลที่แกล้งเนี่ยเขายังรู้สึกเฮฮารู้สึกมีการอยากคิดอยากจะแกล้งกลับอะไรเงี้ยแรงเยอะแรงเหลือแล้วก็มีพลัง
ค่ะ
นะ
เราแบบได้เติมพลังจากน้องๆบ้างไหมคะในฐานะเราเรียนรู้อะไรซึ่งกันและกันบ้าง
ก็เวลาไปทำงานก็รู้สึกตื่นเต้นนะเวลาเจอน้องอ่ะแล้วก็รู้สึกว่าเออว่าเด็กรุ่นใหม่ถ้ามุดมีความฝันเนี่ยอยากเป็นไอดอลเนี่ยเขาเขาผ่านไปได้ในทุกจุดนะไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคอะไรเงี้ยเขาก็พร้อมที่จะสู้แล้วก็ผ่านไป
อืม
มันมันเหมือนกับเราเราได้ย้อนกลับไปเห็นตอนเราอยู่ปีหนึ่งอะ
อืม อืม
ตอนเรียนมหาลัยปีหนึ่งปีสองอยู่มห้ามหกอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออว่ะตอนนั้นกูก็คงดีดแบบนี้แหละพอไปอยู่กับน้องๆ ซี จี เอ็ม เนี่ยช่วงนี้ยิ่งเจอกันบ่อยนะกับน้องๆ ซี จี เอ็ม อ่ะมีความรู้สึกเออเนี่ยมันมันสดใสอ่ะมันแบบมันสนุกมันมันดีดแบบนี้มันดีดแบบนี้แล้วเขาน่ารักอ่ะมันเรามีความรู้สึกเออไม่ได้แตกต่างเลยอ่ะมันแค่เหมือนย้อนกลับเข้าไปเราตอนที่เราดีดแบบตอนนั้นเหมือนกันน่ะเออมันก็เลยเลยรู้สึกไม่แตกต่างมากใช่ฮะ
อ่า นึกถึงตัวเองในวัยที่เราอายุประมาณใกล้เคียงกับน้องๆเขา
ใช่ก็หลายสิบปีมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วยิ่งตอนนี้เนี่ยยิ่งเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยเราบวกกับสิ่งที่เราทำงานกันอยู่เนี่ยมันก็มันก็ทำให้ให้การสื่อสารของเราเราไม่ได้รู้สึกว่ามันมันมันแตกต่างเพราะว่าเราก็อยู่กับเทคโนโลยีในในโลกของโซเชียลพวกนี้อยู่แล้วมันก็เลยมันก็เลยค่อนข้างประสานกันได้ง่ายและเข้าใจได้ง่าย
อืม ค่ะคือเราไม่ได้ห่างทิ้งไปเลยแต่ว่าพี่พี่เปิ้ลพี่เป็นคนที่ตามเทรนด์ตามกระแสตลอด
ไม่ไม่ได้ทิ้งแบบ ใช่เราเราเราทำงานบันเทิงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อัปเดตพวกนี้อยู่แล้วอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วเราไม่ได้เราไม่ได้แบบอยู่บ้านเลี้ยงนกเขาแล้วมาวันหนึ่งลุกขึ้นมาทำหนังอีกครั้งหนึ่ง
อืม อ่า
ก็อาจจะโห
ตามไม่ทันแล้วว่าเทรนด์เขาไปถึงไหน
ตามไม่ทันใช่แต่เราอยู่กับตรงนี้อยู่แล้วก็เลยก็เลยไม่ยากที่จะประสานที่จะคุยกันรู้เรื่องเนาะเออใช่
ค่ะ ในฐานะของผู้กำกับแล้วก็ผู้อำนวยการสร้างเนี่ยทั้งสองท่านคาดหวังอะไรบ้างคะกับภาพยนตร์เรื่องนี้ว่าเราอยากจะนำเสนออะไรอยากจะให้คนดูได้เห็นอะไรคะ
อย่างน้อยเอ่อหนังแบบนี้มันไม่ได้ทำนานแล้วนะแล้วมันทำยากอะครับนี่สิบกว่าปีแล้วไม่ได้ทำแต่ทำทุกทีก็ตื่นเต้นทุกทีที่ได้ทำตอนทำงานก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่แบบเวลาไปถ่ายในแต่ละซีนทีมงานทุกคนบางคนน่ะไปทำงานก็ไม่รู้เลยนะว่าไปทำอะไร
อืม
ไม่มีบท
เพราะ
อ่
ไม่เพราะว่าเราไม่บ
มัน
า
อกทีมงานเพราะเรากลัวความลับรั่ว
เป็น อืม
ใช่มันยากมากเลยที่เราจะเก็บได้
ทีมงาน ทีมงานก็มาแล้วก็บอกว่าพี่เป้ให้กูมาทำอะไรวะ
อืม
ไปเชียงใหม่แล้วกลับบ้านไปเชียงใหม่แล้วกลับบ้านบอกกันเป็นซิดๆไป
อืม
อืมนั่นแหละผมว่ามันตื่นเต้น
อาทิตย์ชนอาทิตย์
มันตื่นเต้นแล้วก็ผมว่าแล้วตอนเราทำเนี่ยเราก็เราก็ต้องหาข้อมูลจากน้องเยอะมาก
ค่ะ
เพื่อที่จะไปแคนดิดเขาเพราะว่าถ้าสมมติเราจะทำใครเราต้องรู้ว่าถ้าทำอย่างเงี้ยเขาจะเกิดอะไรขึ้นเขาจะเป็นยังไงอะไรยังไงปุ๊บมันก็มันก็รู้สึกว่าเออไอสิ่งที่เราทำทั้งหมดเนี่ยมันมันเป็นมันมีความสุขอะนะที่จะทำแล้วก็คิดว่า
อืม
คนดูก็น่าจะได้รับความสุขแบบนี้กลับไปด้วย
ค่ะ
อืม
พี่เปิ้ลล่ะคะ
ห้าวห้าวเป้งจ๋าอย่าแกล้งน้องเนี่ยมันเป็นหนังประเภทสดๆบทไม่มี
อุ้ย
อุ๊ย
เนี่ยอันเนี้ยสดๆบทไม่มี <laughs> ใช่อ่ะหล่นไปเรียบร้อยไม่เป็นไรค่ะ
อันนี้ใครใครแกล้งใครแกล้งมีเอ็นดึงไว้ใช่ไหมจังหวะเออได้จังหวะ
แค่นี้ก็เอานะ
ห้าวเป้งจ๋าอย่าแกล้งน้องเนี่ยถือว่าเป็นหนังประเภทสดๆบทไม่มีแล้วก็เราเราเลยเรียกจำกัดใช้ความจำกัดความเรียกหนังเรื่องนี้ว่าเป็นหนัง Original Film
อ่า
อ่าณตอนนี้นะยุคนี้นะ
ออร์แกนิก
อ่า
organic film
ไม่ใช่อะไรค่ะพี่ให้น้องเก็บไปก่อน
ให้พี่มองกล้องหน่อยวะ
นี่ค่ะนี่นี่
อ่า ห้าวเป้งจ๋าอย่าแกล้งน้องเนี่ยฮะเราถือว่าเป็นหนังสดๆบทไม่มีเป็นเป็นเราเราเรียกคำจำกัดความหนังเรื่องนี้เรียกว่า organic film เป็นหนังแบบธรรมชาติมากคิดกันวันต่อวันเลยใช้เวลาหนึ่งปีกับอีกสามเดือนในการแอบถ่ายชีวิตของเด็กกลุ่มนี้มาแล้วทำมาเป็นหนังได้ออกมาขนาดนี้ได้เนี่ยพี่ป้อมว่าในยุคนี้น่าจะน่าจะมีของเรื่องเราเรื่องเดียวนะในในตอนนี้นะฮะที่ทำมันออกมาได้ค่อนข้างจะเป็นหนังที่ทำยากแต่เต็มไปด้วยความสุขความตื่นเต้น
อืม อืม
แล้วก็เอ่ออ่ะต่อ
เขาตัดเขาเปิ้ล
นะครับ
โอเคค่ะ
อืมอ่า
ทำยาก
เป็นเป็นหนังที่ค่อนข้างจะเรียกว่าทำยาก
ค่ะ
เออแต่มันดันง่ายเพราะมันมาจากนิสัยและสันดานของทีมงาน <laughs> เออมันก็เลยจบออกมาได้ฮะแล้วก็เออแต่ละคนเนี่ยแต่ละคนที่มาแขกแต่ละคนที่มาเนี่ยต่างเหมือนเล่นเกมอ่ะกูกูจริงก็บอกว่าพี่เปิ้ลชวนกูทำหนังบทแค่นี้จริงป่ะแน่นะบทมีแค่นี้แน่นะ
ค่ะ อืม
แต่ละคนนี่เดากันไม่ถูกอ่ะ
ค่ะ
ไอเราก็หันไปมองเป้เป้มึงมึงคิดอะไรกับน้าเน็กหรือเปล่ามึงวางแผนอะไรกับแจ็คแฟนฉันเปล่าคือต่างคนต่าง
ไม่ไว้ใจกันตลอดเวลา
<laughs> ต่างระวังต่างคนต่างกลัวว่าจะแกล้งกันอะไรเงี้ยมันสนุกมันโคตรสนุกเลยเรารู้สึกว่าเออชีวิตแบบเนี้ยคือพอเราหยุดไปเราเอาตรงๆเราหยุดไปประมาณสักหกเจ็ดแปดปีแล้วเก้าปี
อ่า ค่ะ
เกือบสิบปีอะในเรื่องของการแกล้งคนอย่างเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยแล้วเราก็มาใช้ชีวิตเป็นครอบครัวเป็น
อืม
family แกล้งลูกแกล้งเมียเล่นอยู่ที่บ้านเล็กๆอ่ะ
แล้วก็จะเห็นจากไอจีพี่เปิ้ลว่า
จู่ๆ จู่ๆนี่เหมือนในหนังโบราณน่ะเฮ้ยยังคงมีอยากจะแกล้งคนอยู่หรือเปล่าวะ สนใจจะรับงานนี้ไหม
อืม
อ่า
เออ อารมณ์เหมือนหนัง หนังโบราณ เออ แล้วก็ให้เราไปทำแบบอะไรใหญ่ๆระดับประเทศนะ
ค่ะ
กลับมาอีกครั้งมัน มันหัวใจมัน มันชื่นใจ
เนาะ
อืม
จริงๆคนที่เคยดูผลงานของพี่ๆทั้งสองก็คือเชื่อมั่นในการแกล้งคนมากว่ามันจะมีความเป็นธรรมชาติแล้วดึงเอาธรรมชาติของคนที่อยู่ในสถานการณ์อะออกมาได้มากที่สุด
ฮะ
เอ่อเคยโดนแกล้งกับอะไรแรงๆบ้างไหมคะพี่หรือว่าในครั้งนี้เนี่ยเราจะได้เห็นว่าพี่เปิ้ลที่มารับบทแต่งเห็นด้านหลังอะเป็นพี่เสกโลโซ
อืม
<laughs> แต่ว่าคนก็น่าจะรู้แหละว่าเป็นพี่เปิ้ลเพราะพี่เปิ้ลเคยเคยแต่งอยู่แล้วมีแบบโดนแกล้งกลับอะไรยังไงทั้งพี่เป้แล้วก็พี่เปิ้ลมีไหมคะจากทีมงาน
ไหวตัวทัน ต่างคนต่างไหวตัวทัน เอ้ย รวมตัวกันจะแกล้ง จะแกล้งเป้ ไหวตัวทัน แต่เป้ก็นั่งมอง
ไม่รู้สึกอะไร
<laughs> เหรอ <laughs>
<laughs> เวลามันเกิดอะไรแปลกๆเราจะรู้สึกไง
อ่า
เออมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันผิดธรรมชาตินี่หว่าอารมณ์นี้มันไม่ใช่นี่
อืมอืม
แบบเปิ้ลเขาเตรียมกับทีมงานว่าเดี๋ยวจะทะเลาะกันคุยคุยแล้วทะเลาะกันเงี้ย
อืม
แล้วกล้องเต็มเลยอ่ะสักพักหนึ่งคุยคุยทะเลาะกันแล้วเขาลุกไปถีบ เราก็รู้สึกว่ากล้องเต็มเลยมันลุกไปถีบเขาได้ไงว่าคนอย่างเปิ้ลไม่น่าจะเป็นคนนิสัยอย่างนี้เลย
อืม
มันก็เพี้ยนเพี้ยนไปอะไรที่ผิดปกติมันจะมันจะรู้สึก
ก็คือแบบว่าด้วยความเซียนของการสร้างสถานการณ์เราก็จะรู้ถ้ามีอะไรผิดปกติ
ใช่ ใช่
ค่ะ
แกล้งกันเองนี่ยากมาก ใช่
มันทันกันขนาดนั้นเลยใช่ไหมคะพี่
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว อืม
เพราะว่าเป็นเพื่อนกันมาด้วยเนาะ
มัน
ตั้งแต่สมัยเรียน
มัน มันยากอะ มันมองเห็นหมดอะ ได้กลิ่นนิดเดียวมันก็รู้แล้วใช่
พูดปูมาอย่างนี้เหมือนจะมีอะไรป่ะ
อืม
ไม่มีนะ
ไม่มีค่ะไม่มี
อืม
ก็ตอนแรกวางแผนแต่คิดว่าคงไม่สำเร็จ <laughs> เพราะว่าแบบ
ยาก ยาก ยาก
อ่ะทิ้งท้ายค่ะอยากให้พี่ๆฝากหน่อยสำหรับใครที่ช่วงนี้ด้วยเนาะอาจจะไม่ได้เข้าโรงหนังกันมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะตอนนี้ก็มีหนังที่น่าสนใจห้าวเป้งจ๋าอย่าแกงน้องก็อยากจะให้ไปดูกันมีอะไรที่คนดูแบบควรที่จะ
อืม
ควรค่าแก่การไปดูหนังเรื่องนี้อ่ะ
อื้อหือเหมือนกล้าเลย ก็ คือเรื่องนี้เรา ตั้งใจทำกันมาหนึ่งปีสี่เดือนนะครับแล้วก็เป็นหนัง เรื่องแรกในช่วงสิบปีนี้มั้งที่นักแสดงเล่นหนังโดยไม่รู้ตัวคือมันรู้ตัวว่าตัวเองเล่นหนังนี่คือตอนหนังปิดกล้องไปแล้วอะ
อ๋อเหรอคะ
เออใช่น้องๆ
อืม
โอ้โห
ซี จี เอ็ม เนี่ยเขารู้ว่าเขาเล่นหนังเมื่อหนังได้บอกว่าหนังเสร็จแล้ว
อ่า
เอ อเพราะฉะนั้นผมว่าน่าจะมีอะไรสนุกสนุกแล้วก็ไปติดตามชีวิตของไอดอลกลุ่มนี้กันครับ ในโรงภาพยนตร์ครับสิบแปดมีนานี้ครับ
ค่ะพี่เปิ้ลเชิญค่ะ
ก็ เอ่อ ทั้งประเทศทั้งโลกนะฮะ ก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะเศร้าหมองนะฮะ มาสักระยะหนึ่งแล้ว ตอนนี้ประเทศไทยเองนะฮะ ก็ ก็ ก็เศร้าหมองแต่เริ่มผ่อนคลายละ เริ่ม เริ่มมีรอยยิ้มขึ้นบ้างแล้วนะฮะ จาก จากการที่ทุกคนช่วยกันดูแลประเทศชาติของเราให้ ให้ ให้พ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันได้นะฮะ ซึ่งถือว่าประเทศไทยเป็นประเทศ อันดับต้นๆของโลกที่ทำได้ดีมาก แล้วตอนนี้เนี่ยทุกคนก็เริ่มจะออกจากบ้านกันมาได้แล้ว แล้วก็มายิ้มกันแล้ว เพราะฉะนั้น หนังห้าวเป้งจ๋าอย่าแกล้งน้องเนี่ยขออนุญาตเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ ทุกคนนอกจากยิ้มแล้วหัวเราะได้ด้วยนะฮะในโรงภาพยนตร์นะฮะทุกโรงภาพยนตร์แล้ว สิบแปด มีนาคมนี้นะฮะเป้งจ๋าห้าวเป้งจ๋าอย่าแกล้งน้องครับเรียนเชิญฮะ
ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยหลังจากที่คุยกับพี่เป้ พี่เปิ้ลเสร็จเราก็จะพูดคุยกับน้องๆ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ด้วย ก็น่าจะได้เห็นความสดใสความเป็นธรรมชาติของน้องๆ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวจะให้น้องๆมาเล่าให้ฟังว่าเจออะไรจากพี่ๆทั้งสองคนบ้าง
ยินดี
<laughs> วันนี้ขอบคุณนะคะ ทางพี่เป้แล้วก็พี่เปิ้ลที่มาร่วมพูดคุยกันนะคะ สิบแปด มีนาคมนี้ ห้าวเป้งจ๋าอย่าแกงน้องทุกโรงภาพยนตร์นะคะวันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ เชิญครับ ครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับ
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
ค่ะ